เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนครับพร้อมอยู่ได้เลยตัวบ้านยังสวย ไม่ไกลตัวเมืองนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่กันดารใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า พื้นที่เยอะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่กว่าๆหนึ่งไร่กับอีกสิบแปด ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้เจ้าของขายเอง ในราคาสุดคุ้มเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ มีบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็พื้นที่สวนครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ ติดถนนคอนกรีตสองเลนครับ รถสวนกันได้สบาย ถนนกว้าง เดินทางสะดวก น้ำไฟสะดวกครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ